วันนี้มีนัดกับยูโรยศวรรธน์อัปเดตข่าวพระเอกสุดฮอตยูโรยศวรรธน์กันค่ะ วันนี้มีนัดกับคุณยูโรที่โรบินสันลาดกระบังกันนะคะ ใครอยู่ใกล้แถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปให้กำลังใจพระเอกยูโรกันด้วยนะคะ โดยเจ้าตัวได้อัพรายงานแจ้งข่าว FC แฟนคลับผ่านทาง IG Story เมื่อคืนที่ผ่านมาว่า พรุ่งนี้ลาดกระบังนะครับยูเรนัสคลินิก Anniversary ฉลองครบรอบ 2 ปี 1 ถึง 17 เมษายน 65 และในวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 คือวันนี้ โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ลานโปรโมชั่นหน้าท็อปชั้น 1 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป เตรียมรอข่าวกันเลยค่ะ งานนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่านะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจคุณยูโรยศวรรธน์กันด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีความฟินอะไร เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ